คดีนักโทษชั้น 14 พี่น้องประชาชนไม่เชื่อหรอกว่าคุณป่วยวิกฤตคุณป่วยหนักที่จะอยู่โรงพยาบาลถึง180 วัน วันที่ 9 เดือนกันยายน 10 โมงเช้า ศาลฎีกาท่านจะมีคำสั่งออกมาว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป เอ๊ะทำไมนักโทษคนนี้ ช่วงแรกปรากฏว่ารักษาแต่โรคความดัน ไม่ใช่รักษาโรคหัวใจนะหัวใจเขามียา แล้ว2 วันคือวันที่ 24 อาการดีทำไมไม่เอากลับถูกไหม กันยาถัดมาคุณผ่านนิ้วล็อกพวกนี้แป๊บเดียวก็ควรจะกลับบ้านทำไมไม่เอากลับ แล้วเสร็จแล้วอีกเดือนนึงคือเดือนตุลา คุณมาผ่าเอ็นเปื่อย แล้วพวกนี้ผ่าไม่กี่วันตัดไหมเสร็จก็ควรจะต้องกลับบ้านหรือกลับไปอยู่ราชทัณฑ์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคุณอยู่โรงพยาบาลมา180 วัน เมื่อทำไมหลังจากนั้นแล้วคุณได้รับการพักโทษกรณีพิเศษ เมื่อได้รับการพักโทษทำไมเช้านั้นคุณหายเลยกลับบ้านได้เลย นี่คือปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย โดยเฉพาะจากราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลตำรวจ และผมเชื่อว่าคดีนี้นักโทษคนนี้คุณกลับไปอยู่ในคุกแค่นั้นยังไม่พอ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็ต้องติดคุกเช่นกันครับพี่น้องครับ